ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาไปดาวแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะทำให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะคะ ทุกคน ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม น่าอยู่นะ มาลองสี่แต่ว่ามาเจาะเข้าอยู่นะคะ วันนี้ลาวก็รวยนะ ทุกคนลาวใครตามลาวก็ได้ตังค์นะ มาบนล่างเลยนะคะ เกือบสี่ตัวเนี่ย โอ้โห คนคิดนี่ยังปวดหัวเลยอ่ะ อยากได้ เสียดาย สี่ตัวของเรา สี่ สี่ศูนย์หนึ่งเก้าของเขาเป็นเลขสองไหม ใครไม่เข้าใจไปย้อนดูคลิปได้นะ ในละใบลาวนะ มา วันนี้มีสองดาวนะ วันนี้มีสองดาวนะ วันนี้ดาววัดใจมากๆเลยนะคะ แบบ คือไปตามสูตรเลยไป วันนี้คือเจาะให้ไม่ได้นะคะ ก็จะวินให้อย่างเดียวนะคะ เจาะให้ไม่ได้ก็จะวินให้อย่างเดียวนะคะ ประมาณนี้นะดาว vip นี่คือระวังนะทุกคน เพราะว่าเขามาหลายรอบมากนะ มาสามตัว มาสองตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่า อ่ะให้ระวังเอา เราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมาตัวไหนนะ เราไม่รู้หรอก แต่ว่า อ่า นั่นแหละ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ ฟันศูนย์นะคะ ฟันศูนย์นะ วันนี้ วันนี้ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์เขาแยกกันแล้วนะคะ ที่จริงก็ใส่ด้วยกันได้ แต่ว่าเราแยกให้เฉยๆนะอ่า นี่นะ อืม ศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดต่อกันไปเลย แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์หกได้ไหมนะคะ แล้วก็ศูนย์สามนะคะ อืมสามเก้านะคะทุกคน หนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้าเมื่อเช้ามาแล้วปะ แต่มันอยู่ในสูตรไงทุกคน เอาไงดี สามสี่ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เอาเจ็ดเก้าแทนหนึ่งสี่ได้ไหมหนึ่งสี่หนึ่งสี่เหรอ ไม่ไม่เป็นไรอะตามนี้แหละ นะคะ สองสี่หกแปด ไม่รู้เหมือนกัน ดาวก็มีอะไรที่แน่นอนนะทุกคน จับสามตัวมีอะไรบ้างหนึ่งเก้าศูนย์นะ นะ ศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็ นะคะ อ่ะนี่แหละไปตามนี้เลยนะฮะ นะคะเด่นศูนย์กับสี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเจาะอะไรนะเดี๋ยวนะคะ เด่นศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด รัสเซียคงไม่ทันแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว แต่ในกลุ่มระวังนะทุกคนถ้าใครอยากได้ได้หุ้นเร็วนะคะให้ให้เข้ากลุ่มนะแน่หนูว่าแล้วหนูลืมอะไรนะ นี่สำคัญเลยนะคะสำหรับหนึ่งเก้าข้างบนนี่เห็นไหม นะฮะนะฮะ อยากได้ให้ได้หนึ่งสี่อยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะดูก่อนหนูก่อน หนึ่งสี่ได้ไหมสองสี่หกแปดสิบ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ไม่ หนึ่งสี่ไหม <laughs> เอาสี่ใส่ก็ได้นะทุกคนเอาสี่ใส่ไหม อ่ะเอาสี่ใส่นะถ้าใครจะวินอ่ะถ้าใครจะวิน อ้าววินห้าตัวได้วินหกตัวได้ จบเรื่องเลยเป็นประมาณนี้นะทุกคน ให้มันแล้วแล้วไปเลยจบอ่า เด่นศูนย์กับสี่ไงศูนย์สี่อยู่ตรงนี้แล้วกำลังวันสามใส่ไปเลยอ่า นี่สำคัญมากนะ นี่นี่นี่ อ่าสำคัญนะ อืมนะคะ อ่ะจะเล่าให้ฟังแยกดาวนะคะ แยกดาวนะคะ แยกดาวนะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดซื้อเก้าสองอย่าลืมซื้อหกสองนะทุกคนซื้อเก้าสองอย่าลืมซื้อหกสองนะคะ ดาวปก ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ปากกาเหลืองๆก็คือเน้นเลยนะคะ ทุกคนแต่วันนี้บอกเลยว่าดาววีดาวปกติกับดาววีคือเป็นการวัดใจมากๆเลยนะคะวัดวัดใจมากๆอ่ะวินหกตัวได้วินห้าตัวได้เลยนะคะอ่ะ ประมาณนี้นะคะศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะอันนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะทุกคนสองสี่หกแปดสิบโอเค อ่ะประมาณนี้ นะคะ